เยี่ยมมากครับ
วันนี้ทริปสนุกแล้วก็มีความสุข
ประทับใจ
ประทับใจมากครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากมาร่วมอีก
ทั้งหมดที่ได้ฟังไปนั้นเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นจากกิจกรรม Drive for Fun ครั้งที่ สี่ พาลูกค้าเบนซ์ พี ที ซี ขับรถชมวิวเที่ยวชมโรงงานน้ำดื่มสยามไหว้พระทำบุญ และกินกุ้งตัวโตๆซึ่งจัดขึ้นโดยเบนซ์ พี ที ซี และน้ำดื่มสยาม เราไปชมภาพบรรยากาศความสนุกสนานความประทับใจจากกิจกรรม Drive for fun ครั้งที่ สี่ กันเลยค่ะ
You know I love you like no other, like no other in my prayer.
ทั้งหมดที่ได้ฟังไปนั้นเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นจากกิจกรรม Drive for Fun ครั้งที่ สี่ พาลูกค้าเบนซ์ พี ที ซี ขับรถชมวิวเที่ยวชมโรงงานน้ำดื่มสยามไหว้พระทำบุญ และกินกุ้งตัวโตๆซึ่งจัดขึ้นโดยเบนซ์ พี ที ซี และน้ำดื่มสยาม เราไปชมภาพบรรยากาศความสนุกสนานความประทับใจจากกิจกรรม Drive for Fun ครั้งที่ สี่ กันเลยค่ะ
You know I love you like no other, like no other in my prayer.
You know I love you like no other, like no other in my
ขับรถชมวิวทดสอบสมรรถนะรถเบนซ์รุ่นล่าสุดกันไปแล้ว เที่ยวชมโรงงานน้ำดื่มสยามกันไปแล้ว ตอนนี้เราจะพากันไปไหว้พระค่ะ ไหว้พระหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และหลวงพ่อเหลือ พระคู่บ้านคู่เมืองในจังหวัดปทุมธานีที่วัดโบสถ์ไปกันเลยค่ะ ทริปนี้เลี้ยงดีเลี้ยงไม่อั้น เพราะคุณคือคนสำคัญสำหรับทริป Drive for Fun ทริปเล็กๆ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข พบกันครั้งหน้า Drive for Fun ครั้งที่ ห้า วันนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทดสอบ เอส แอล เค สองร้อย นะครับสัมผัสได้ถึงความแรงของรถนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพการเกาะถนน ถือว่าจัดว่าใช้ได้เลยอัตราเร่งก็ลองใช้ตัว Manual Shift นะฮะ Manual Shift ก็ตอบสนองดีครับผม แล้วก็ ช่วงปลายๆตอนใกล้จะถึงเนี่ยก็มีเปลี่ยนลองใช้ตัว Sport Mode Sport Mode ก็ถือว่าใช้ได้
ซีคูเป้ ขับดีค่ะ เกาะถนนแล้วก็ไว ออกตัวได้ดีค่ะ สมรรถนะภาพดีค่ะดีใช้ขับสบาย ก็ วันนี้ทริป สนุกแล้วก็มีความสุข
วันนี้ได้ลอง A-Class สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี รู้สึกว่าตัวเล็กแต่เครื่องสะใจแรงมากครับผม ส่วนกิจกรรมก็ทุกคนดูแลดีครับผม เต็มที่อาหารการกินเยี่ยมมากครับ
เอส แอล เค สองร้อย กับ เบนซ์ พี ดี ซี นะฮะ ก็ถ้าพูดถึงตัวรถเนี่ยเราบอกบอกเลยว่าประทับใจมาก แล้วก็ไม่ผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งทันใจนะครับ แล้วก็ รูปลักษณ์ภายนอกภายใน สมรรถนะ ทุกอย่างก็เรียกว่าประทับใจมากๆนะฮะ